SmartTime Stories. สงครามในยุคคามาคุระ ปฐมบทแห่งดาบและลมในช่วงปลายศตวรรษที่ 12 ท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมืองของราชสำนักเกียวโต อำนาจเริ่มสั่นคลอน เมื่อสงครามกลางเมืองปะทุขึ้นทั่วแผ่นดินญี่ปุ่น สงครามเก็นเป การปะทะกันระหว่างสองตระกูลผู้ทรงอำนาจ มินาโมโตะและไทระได้เปลี่ยนชะตากรรมของประเทศญี่ปุ่นไปตลอดกาล จากสงครามนั้นซามูไรได้ก้าวขึ้นมาเป็นชนชั้นปกครองที่แข็งแกร่ง สถาปนารัฐบาลทหารที่คามาคุระ อำนาจเดิมของราชสำนักค่อยๆถูกเบียดบัง จักรวาลแห่งซามูไรได้ถือกำเนิดพร้อมกับเงาของสงคราม และสายลมแห่งโชคชะตาที่ไม่อาจต้านทานได้ จากสงครามเก็นเป สู่รัฐบาลโชกุนคามาคุระ สงครามเก็นเป คริสต์ศักราช 1180 ถึง 1185 คือสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ที่เขียนบทใหม่ให้กับญี่ปุ่นยุคโบราณ สองตระกูลที่ขับเคี่ยวกัน ตระกูลไทระผู้ยึดครองราชสำนัก และตระกูลมินาโมโตะผู้ถูกกดขี่ และลุกขึ้นต่อต้าน ต่อสู้กัน ทั้งบนบกและในทะเล การต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ช่องแคบดันโนอุระในปี 1185 คือจุดจบของตระกูลไทระ และการประกาศชัยชนะของมินาโมโตะโนะโยริโทโมะ หลังสงครามไม่นานนัก โยริโทโมะได้จัดตั้งรัฐบาลทหารขึ้นที่เมืองคามาคุระ ห่างจากเกียวโต เพื่อแสดงถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจสู่ซามูไรโดยสมบูรณ์ ตำแหน่งโชกุน ขุนศึกสูงสุด ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรก และโยริโทโมะได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในปี 1192 นับแต่นั้นมา ญี่ปุ่นก็เดินหน้าเข้าสู่ยุคสมัย ที่ดาบคือกฎหมาย และซามูไรคือผู้ค้ำจุนแผ่นดิน รัฐบาลโชกุนคามาคุระ ได้สร้างโครงสร้างการปกครองที่แตกต่างจากยุคราชสำนัก พวกเขาแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดหรือชูโกะ เพื่อควบคุมหัวเมืองและตั้งจิโตให้ดูแลผลประโยชน์ด้านภาษีและเก็บส่วยในที่ดินของตระกูลนักรบ การบริหารแบบทหารนี้เสริมความเข้มแข็งให้กับระบบซามูไร ขณะเดียวกันก็ค่อยๆ ลดทอนอำนาจของราชสำนักเกียวโตที่เคยเป็นศูนย์กลาง แต่ในความเข้มแข็งนั้นเองได้ซ่อนเงาของความไม่สงบ ราชสำนักและชนชั้นขุนนางผู้พ่ายแพ้ไม่ได้ยอมจำนนโดยสิ้นเชิง ความไม่พอใจค่อยๆสะสมและรอวันปะทุขึ้นใหม่ สงครามโจคิว ไฟกบฏจากราชสำนักเพียงไม่กี่ทศวรรษหลังการสถาปนา รัฐบาลคามาคุระ ความตึงเครียดระหว่างราชสำนักกับโชกุนก็มาถึงจุดเดือดในเหตุการณ์ที่รู้จักกันในนามสงครามโจคิวคริสต์ศักราช 1221 หลังจากโยริโทโมะถึงแก่กรรม รัฐบาลทหารคามาคุระถูกควบคุมโดยตระกูลโฮโจ ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนโชกุน และเข้มงวดต่อราชสำนักในเกียวโต จักรพรรดิโกไดโกะไม่พอใจต่อการสูญเสียพระราชอำนาจ ทรงรวบรวมกองกำลังและประกาศกบฏ หวังโค่นล้มโชกุน และฟื้นฟูอำนาจให้ราชสำนัก สงครามโจคิวเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับความหวังของราชสำนัก ที่จะกลับมามีบทบาทอีกครั้ง แต่ตระกูลโฮโจผู้แข็งแกร่ง และวางรากฐานทางการทหารได้อย่างมั่นคง ไม่ยอมปล่อยให้กบฏนี้สำเร็จ กองทัพของโชกุนคามาคุระเคลื่อนพลเข้าตีเกียวโตอย่างรวดเร็ว ราชสำนักแตกพ่าย จักรพรรดิโกไดโกะถูกเนรเทศไปยังเกาะโอกิ และรัฐบาลทหารก็ยิ่งมั่นคงขึ้นกว่าเดิม ผลพวงจากสงครามโจคิวทำให้ราชสำนักหมดอำนาจทางการทหารโดยสิ้นเชิง ตระกูลโฮโจได้แผ่ขยายอำนาจการปกครองท้องถิ่น ผ่านผู้สำเร็จราชการ และทำให้โชกุนคามาคุระกลายเป็นสถาบันที่มั่นคงที่สุดในญี่ปุ่น ความหวังของจักรพรรดิในการฟื้นฟูราชอำนาจเลือนหายไปในหมอกสงคราม แต่ในความมั่นคงนั้นเองก็มีรอยร้าวที่รอวันแตกหัก การรุกรานมองโกครั้งแรกในปลายศตวรรษที่ 13 เมื่อรัฐบาลโชกุนคามาคุระ เริ่มตั้งมั่นอำนาจได้อย่างแข็งแกร่ง มหันตภัยจากแผ่นดินอันห่างไกลก็เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ชายฝั่งญี่ปุ่นอย่างช้าๆ ภัยคุกคามนั้นมาจากอาณาจักรมองโกอันยิ่งใหญ่ ภายใต้การนำของกุบไลข่าน จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งมองโก ผู้ได้ผนวกจีนและเกาหลีไว้ใต้พระบรมโพธิสมภาร กุบไลข่านมองญี่ปุ่นเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิมหึมาที่เขาปรารถนาจะครอบครอง ก่อนหน้านั้นเขาได้ส่งทูตมายังราชสำนักญี่ปุ่น เพื่อขอให้ยอมจำนนโดยสงบ แต่รัฐบาลโชกุนคามาคุระปฏิเสธข้อเรียกร้องนั้นอย่างแข็งกร้าว ความห้าวหาญและความภาคภูมิของซามูไรไม่ยอมสยบต่อจักรวรรดิใดๆในโลก กุบไลข่านจึงเตรียมการครั้งใหญ่เพื่อบุกญี่ปุ่นและยึดครองหมู่เกาะอาทิตย์อุทัยให้อยู่ในกำมือ ในฤดูใบไม้ร่วงของปี 1274 กองทัพมองโกได้รวบรวมกำลังพลและเรือรบจากเกาหลีและจีน กองเรือขนาดใหญ่เคลื่อนออกจากท่าเรือบนคาบสมุทรเกาหลี แล่นข้ามทะเลญี่ปุ่น พร้อมนักรบผู้ชำนาญศึกและอาวุธสงครามที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น พวกเขามีทั้งดินปืนระเบิดมือ และกลองรบที่จะปลุกขวัญกำลังใจให้กระหึ่มก้องบนสนามรบ เกาะสึชิมะและอิกิ ซึ่งเป็นด่านหน้าเล็กๆของญี่ปุ่นในทะเล ได้รับเคราะห์กรรมก่อนใคร ไฟสงครามแผดเผาหมู่บ้าน ชาวบ้านและนักรบท้องถิ่น ต้องต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิด แต่พวกเขาไม่เคยพบศัตรูที่โหดเหี้ยมเช่นนี้มาก่อน กองทัพมองโกเคลื่อนพลเป็นระเบียบ อาวุธของพวกเขาก้าวล้ำไปกว่าที่ญี่ปุ่นเคยเผชิญชาวบ้านบางส่วนถูกสังหาร บางส่วนถูกจับเป็นเชลย ทุกอย่างเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการรุกรานที่กำลังมุ่งหน้าสู่แผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่น เมื่อกองทัพมองโกมาถึงอ่าวฮากาตะที่เกาะคิวชูญี่ปุ่นเผชิญหน้ากับมหันตภัยที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนกองศึกมองโกดังกึกก้องไปทั่วอ่าวทหารญี่ปุ่นที่คุ้นชินกับการรบแบบประลองตัวต่อตัวต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ใช้กลยุทธ์การรบเป็นกลุ่มประสานงานพวกเขาไม่เพียงแต่เผชิญกับดาบและหอกแต่ยังต้องสู้กับดินปืนและลูกไฟที่มองโกขว้างใส่สนามรบฮากาตะที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นเวทีแห่งเปลวเพลิงและเสียงครวญครางการสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือดซามูไรญี่ปุ่นต่อสู้อย่างสุดกำลังแต่วิถีแห่งดาบของพวกเขากลับกลายเป็นจุดอ่อนเมื่อเผชิญหน้ากับกลยุทธ์การรบแบบใหม่ของมองโกที่ซ้อนกำลังกันเป็นระลอกและเข้าประชิดศัตรูอย่างรวดเร็ว ในยามค่ำคืนแสงคบไฟสะท้อนบนผิวน้ำระยิบระยับความหวาดหวั่นแผ่ซ่านไปทั่วชายฝั่งเสียงกลองรบยังคงก้องอยู่ในความมืดเหมือนเป็นลางบอกเหตุถึงความพินาศที่กำลังจะมาเยือนญี่ปุ่นดูเหมือนจะพ่ายแพ้ต่อกองทัพผู้รุกรานจากแผ่นดินใหญ่ในไม่ช้าแต่ในขณะที่ความสิ้นหวังปกคลุมหมู่บ้านชายฝั่งสายลมแห่งโชคชะตาก็พัดผ่านผืนฟ้าที่มืดครึ้มกลับก่อเกิดพายุใหญ่เหนือทะเลจีนตะวันออกพลังแห่งธรรมชาติได้สร้างพายุไต้ฝุ่นรุนแรงที่ซัดเข้ากองเรือมองโกจนแตกกระจายเรือหลายลำอับปางท่ามกลางคลื่นทะเลบ้าคลั่งทหารมองโกหลายพันชีวิตจมหายไปในมหาสมุทรที่ไม่ปราณี เมื่อแสงอรุณสาดส่องลงบนอ่าวฮากาตะในเช้าวันถัดมาซากเรือและอาวุธแตกกระจายเต็มชายฝั่งซามูไรญี่ปุ่นเดินท่ามกลางเศษซากของกองเรือผู้รุกรานความรู้สึกทั้งโล่งใจและตื่นตะลึงผสานกันอย่างประหลาดภัยร้ายจากแผ่นดินใหญ่ถูกกำจัดด้วยพลังที่ไม่มีผู้ใดคาดคิด พายุที่พัดผ่านมาในคืนนั้นถูกขนานนามว่าคามิคาเซะหรือสายลมเทพเจ้าที่ช่วยขับไล่ผู้รุกรานและปกป้องดินแดนแห่งอาทิตย์อุทัยเหตุการณ์ครั้งนั้นกลายเป็นตำนานในหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นสายลมได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการคุ้มครองแผ่นดินเกิดและความศรัทธาในโชคชะตาได้อย่างรากลึกในจิตวิญญาณของซามูไรและประชาชนทั่วทั้งแผ่นดิน การรุกรานของมองโกครั้งที่สองปี 1281 แม้ญี่ปุ่นจะรอดพ้นจากหายนะในการรุกรานครั้งแรกแต่ร่มเงาแห่งภัยสงครามกลับไม่เคยจางหายไปจากขอบฟ้าเมื่อกุบไลข่านจักรพรรดิมองโกผู้ยิ่งใหญ่ยังคงไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะพิชิตดินแดนอาทิตย์อุทัยหลังจากความพ่ายแพ้ในปี 1274 เขาได้ซุ่มซ้อมเตรียมการและรวบรวมกำลังอย่างยิ่งใหญ่เพื่อแก้มืออีกครั้ง ครั้งนี้กองทัพมองโกยิ่งใหญ่กว่าครั้งก่อนหลายเท่าด้วยกองเรือและนักรบที่เกณฑ์มาจากหลากหลายแผ่นดินตั้งแต่แผ่นดินจีนตอนใต้ไปจนถึงคาบสมุทรเกาหลี ในปี 1281 ท้องทะเลจีนตะวันออก ปกคลุมไปด้วยกองเรือสงครามนับพันลำ แบ่งเป็นสองกองทัพหลัก หนึ่งจากจีนตอนใต้ที่มากด้วยกองเรือใหญ่และอาวุธสงคราม อีกหนึ่งจากเกาหลีที่เชี่ยวชาญการรบทางน้ำ กองทัพมองโกครั้งนี้ถูกจัดเตรียมอย่างรัดกุม เพื่อปิดฉากญี่ปุ่นให้ราบคาบ และบังคับให้ดินแดนอาทิตย์อุทัยต้องก้มศีรษะยอมจำนน ในอีกฟากหนึ่ง รัฐบาลโชกุนคามาคุระที่ได้เรียนรู้บทเรียนจากสงครามครั้งก่อน ก็ไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขาระดมทรัพยากร สร้างแนวกำแพงหินยาว นับ10 กิโลเมตร ตลอดแนวชายฝั่งอ่าวฮากาตะ เพื่อป้องกันมิให้ข้าศึกยกพลขึ้นฝั่งได้ง่ายดาย เหมือนครั้งที่ผ่านมา หินแต่ละก้อนถูกสกัดและเรียงรายด้วยแรงกายของประชาชน และซามูไรที่ร่วมแรงร่วมใจกัน เสียงเครื่องมือก่อสร้างดังก้องไปทั่วชายฝั่งเป็นเดือนๆ สะท้อนถึงความหวาดหวั่นต่อภัย พิบัติครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึง เมื่อกองเรือมองโกเคลื่อนพลมาถึงชายฝั่งญี่ปุ่นในฤดูร้อนปี 1281 ท้องทะเลเก็บคลุมไปด้วยเรือรบ ลมทะเลพัดกลิ่นของสงคราม มาสู่ดินแดนอาทิตย์อุทัยอีกครั้ง ท้องฟ้ามืดครึ้มด้วยควันไฟจากการเตรียมการรบ ทั้งสองฝ่ายต่างเตรียมใจ รับการปะทะที่ไม่มีผู้ใดยอมถอย สงครามครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน กองทัพญี่ปุ่นได้ฝึกซ้อมอย่างเข้มงวดและวางแผนรับมืออย่างเป็นระบบ พวกเขาใช้กำแพงหินเป็นแนวป้องกันแข็งแกร่ง ยากต่อการยึดครองซามูไรผู้ห้าวหาญร่วมกันป้องกันชายฝั่งอย่างสุดกำลัง พวกเขาไม่เพียงตั้งรับบนฝั่ง แต่ยังใช้กองเรือเล็กๆ คอยลอบโจมตีกองเรือมองโกในยามค่ำคืน บั่นทอนกำลังใจและเสบียงของศัตรู ความเหน็บหนาวของทะเลญี่ปุ่นกลางฤดูร้อนกลายเป็นสมรภูมิที่ท้าทายของทั้งสองฝ่าย การสู้รบยืดเยื้อเป็นเดือน เสียงกลองรบ และเสียงธนูไฟสาดกระหน่ำกลางท้องทะเล กลิ่นคาวเลือด และกลิ่นควัน ปกคลุมฟากฟ้า กองทัพมองโกที่เคยไร้เทียมทาน กลับต้องเผชิญกับศัตรูที่มีจิตวิญญาณแกร่งกล้า และกลยุทธ์ที่เหนือความคาดหมาย การจู่โจมยามค่ำคืนของญี่ปุ่นทำให้กองทัพมองโกเริ่มหวาดหวั่น แม้พวกเขาจะยังคงมีกำลังพลมหาศาล แต่ขวัญกำลังใจของทัพเริ่มสั่นคลอนทีละน้อย ทว่าท่ามกลางเสียงศึกและควันไฟแห่งสงคราม ธรรมชาติก็เริ่มแสดงอำนาจอีกครั้ง ในยามค่ำคืนที่ฟ้าสลัว พายุใหญ่ได้ก่อตัวขึ้น เหนือทะเลจีนตะวันออก แรงลมพัดกระหน่ำหนักจนเรือรบมองโกหลายพันลำแตกกระจาย ทหารมองโกนับหมื่นจมหายไปในท้องทะเลที่โหมกระหน่ำ กองเรืออันเกรียงไกรที่กุบไลข่านภาคภูมิใจ ถูกทำลายย่อยยับด้วยพลังที่ไม่มีผู้ใดหยั่งถึง เช้าวันใหม่ที่ชายฝั่งฮากาตะ ท้องฟ้าสีหม่นยังคงเต็มไปด้วยซากเรือและศพทหารมองโกที่ถูกซัดเข้าฝั่ง ภาพนั้นกลายเป็นหลักฐานแห่งชัยชนะของญี่ปุ่น และเป็นรอยแผลฝังลึกในหัวใจของผู้คน สายลมที่พัดกองเรือมองโกให้พินาศในครั้งนี้ ถูกขนานนามอีกครั้งว่า สายลมเทพเจ้า ผู้ที่ปกปักรักษาแผ่นดินอาทิตย์อุทัย สงครามรุกรานของมองโก ครั้งที่สองได้จบสิ้นลงเช่นนี้ กองทัพมองโกไม่อาจหวนกลับมารุกรานญี่ปุ่นได้อีก ความหายนะครั้งนี้ได้สอนบทเรียนให้กับทั้งสองฝ่าย เรื่องราวของสงครามและธรรมชาติที่มิอาจคาดเดาได้ และได้จารึกลงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ตราบจนปัจจุบัน ในระบบศักดินาญี่ปุ่น ที่ดินคือเกียรติยศ และเครื่องยืนยันถึงความจงรักภักดี แต่เพราะรัฐบาลคามาคุระต้องทุ่มงบประมาณไปกับการสร้างแนวป้องกัน และบูรณะพื้นที่เสียหาย ทำให้ไม่อาจปันส่วนรางวัลให้ซามูไรได้อย่างทั่วถึง ความผิดหวังจึงก่อตัวเป็นเงามืดที่ค่อยๆ คลี่คลายจากใจซามูไรผู้เคยภักดี ความไม่พอใจซ่อนเร้นรอวันระเบิดเป็นเปลวไฟ เสียงครวญของเศรษฐกิจที่อ่อนล้าเริ่มกระจายไปตามหัวเมืองและหมู่บ้าน สภาพบ้านเมืองที่เคยคึกคัก กลับกลายเป็นเงียบเหงา ความคับข้องใจระหว่างกลุ่มนักรบและขุนนางในคามาคุระ เริ่มก่อตัวเป็นรอยร้าวที่มองเห็นได้ชัดขึ้นเรื่อยๆ เส้นสายของอำนาจที่เคยมั่นคงกลับเริ่มสั่นคลอน เมื่อความศรัทธาของประชาชนและซามูไรต่อรัฐบาลค่อยๆเลือนหาย ในขณะเดียวกัน ราชสำนักเกียวโตที่แม้จะพ่ายแพ้ในอดีต ก็ยังไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา จักรพรรดิโกไดโกะผู้เคยถูกเนรเทศ หลังสงครามโจคิว ได้หวนกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ทรงรวบรวมไพร่พลและผู้ภักดีต่อราชสำนักเพื่อฟื้นฟูอำนาจจักรพรรดิและโค่นล้มรัฐบาลโชกุนคามาคุระ ความทะเยอทะยานนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนพระองค์ แต่ยังเป็นประกายไฟที่จุดประกายให้เหล่าซามูไรที่ผิดหวัง และผู้ที่ไม่พอใจในรัฐบาลโชกุนลุกขึ้นมาร่วมมือ แผ่นดินญี่ปุ่นที่เคยสงบหลังสายลมเทพเจ้า กลับต้องเผชิญกับไฟกบฏที่ลุกโชน รอยร้าวที่เคยซ่อนอยู่ใต้เงาสายลมได้เผยโฉมออกมาในที่สุด การต่อสู้ภายในแผ่นดินครั้งใหม่ได้ปะทุขึ้น และในปีคริสต์ศักราช 1333 ไฟสงครามได้เผาไหม้ถึงจุดสูงสุด รัฐบาลโชกุน คามาคุระ ซึ่งเคยแข็งแกร่งกว่าผู้ใด ต้องล่มสลายลงภายใต้แรงกดดันจากราชสำนัก และกองกำลังผู้จงรักภักดีต่อจักรพรรดิ เมื่อเสียงดาบเงียบสงบ และไฟสงครามมอดดับ แผ่นดินญี่ปุ่นก็ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคมุโรมาจิ ภายใต้รัฐบาลโชกุนตระกูลอาชิคางะ อำนาจของซามูไรยังคงอยู่ แต่บริบทและผู้ถืออำนาจได้เปลี่ยนมือไปแล้ว สงครามรุกรานจากภายนอกได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่สงครามภายในยังคงเป็นบทเรียนอันแสนเจ็บปวดให้กับดินแดนอาทิตย์อุทัย ความว่างเปล่าหลังสายลมจึงไม่ใช่ความสงบ หากแต่คือเงาของความขัดแย้งที่ยังไม่สิ้นสุดในหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น เมื่อพายุสงครามสงบลง และเสียงกลองรบค่อยๆเลือนหายไปจากสนามรบ ชะตากรรมของรัฐบาลโชกุนคามาคุระ ก็ได้ถูกบันทึกไว้เป็นหนึ่งในบทเรียนสำคัญของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น แม้รัฐบาลทหารคามาคุระ จะล่มสลายลงภายใต้แรงกดดันจากศึกภายใน และการกบฏของจักรพรรดิโกไดโกะ แต่เงาของรัฐบาลโชกุนยุคแรกก็ยังคงทอดยาวในความทรงจำของแผ่นดินนี้ มรดกแห่งคามาคุระมิได้จำกัดเพียงเรื่องของดาบและสงคราม หากแต่เป็นการวางรากฐานให้กับโครงสร้างการปกครองที่เปลี่ยนแปลงญี่ปุ่นไปตลอดกาล ก่อนหน้าการถือกำเนิดของรัฐบาลคามาคุระ ญี่ปุ่นอยู่ภายใต้การปกครองของราชสำนัก และขุนนางเกียวโตที่ยึดถือระบบศักดินาแบบโบราณ แต่คามาคุระนำพาญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคของซามูไรอย่างแท้จริง ชนชั้นนักรบไม่ได้เป็นเพียงทหารรับจ้างอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้ปกครองแผ่นดิน มีอำนาจเหนือการปกครองและการจัดเก็บภาษีในแต่ละหัวเมือง รูปแบบการปกครองแบบโชกุนที่คามาคุระวางรากฐานไว้ได้ กลายเป็นต้นแบบให้กับรัฐบาลโชกุนในยุคต่อๆมา แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียด แต่เส้นทางของซามูไรผู้ปกครองก็ได้ถูกขีดเขียนขึ้นจากที่นี่ ดาบคาตานะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี เกียรติยศและความศรัทธาต่อโชกุน ความสัมพันธ์นี้ได้กลายเป็นเสาหลักสำคัญที่ยึดโยงสังคมญี่ปุ่นมาหลายร้อยปี ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง SmartTime Stories ด้วยนะคะ